สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยววัดปรินายก วรวิหาร เป็นวัดที่สร้างโดยขุนพลแก้ว ในสมัยรัชกาลที่สาม สังเกตที่หน้าบันของวัด จะมีรูปสิงห์ เป็นศิลปะสมัยขอม เทินวิมาน ทางเข้าวัดอยู่เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ วัดปรินายกเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง มีชื่อเดิมว่าวัดพรหมสุรินทร์ สร้างขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ชื่อว่าวัดพรหมสุรินทร์นี้มาจากเจ้ากรมตำรวจขวา ในพระบรมมหาราชวังในสมัยรัชกาลที่สาม อยู่ใกล้กับป้อมมหากาฬ ตรงถนนราชดำเนินนอก ภายหลังจากเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนี ได้มีการสถาปนาวัดนี้ใหม่ แต่ยังไม่สำเร็จในสมัยรัชกาลที่สามได้ถึงแก่กรรมก่อน พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงหล่อพระประธาน และพระราชทานให้กับวัดปรินายก และพระราชทานนามใหม่จากวัดเทพสุรินทร์เป็นวัดปรินายก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าได้มีการตัดถนนผ่านและสร้างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงทำให้พื้นที่ของวัดมีขนาดที่เล็กลง รห้าได้ทำการสร้างอุโบสถใหม่ ที่ตรงนี้เลยเป็นพระอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ห้า สิ่งที่เหลือที่เป็นสัญลักษณ์สมัยรัชกาลที่สาม ก็เหลือแค่ใบเสมาที่เป็นซุ้มแบบลักษณะจีน เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ภายในไม่ได้กว้างมากนักเหมือนสมัยก่อน กว้างสี่วายาวเจ็ดวาเศษ โดยมีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบไทย แบบอย่างพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ห้า สร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ที่หน้าบันของพระอุโบสถที่ทำใหม่จะเป็นรูปสิงห์แบกพระวิมานแก้ว อยู่บนพื้นประดับกระจกสีน้ำเงิน ลวดลายปิดทอง ตรงกลางจะมีสัญลักษณ์เป็นแบบพานพุ่ม พานพุ่มเป็นสัญลักษณ์พระเกี้ยวของรัชกาลที่ห้าอยู่ในพระวิมาน ซึ่งเป็นเครื่องหมายราชยันยากรของรัชกาลที่สาม เทินด้วยสิงห์ที่มีรูปร่างเป็นศิลปะแบบขอม เป็นตัวแทนของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนี ผู้มีความจงรักภักดีสมัยรับราชการในรัชกาลที่สาม พระประธานในพระอุโบสถพระศิลปะในสมัยยุคสุโขทัย ปางมารวิชัย ชื่อพระสุรภีพุทธพิมพ์ พระสุรภีพุทธพิมพ์นี้นำมาจากพระพุทธรูปที่อยู่ใต้ต้นสารพีที่มีคนมากราบไหว้ในสมัยนั้น เป็นพระพุทธรูปที่อยู่กลางแจ้ง และมีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ได้ไปเล่าให้รัชกาลที่ห้าฟังว่ามีพระพุทธรูปที่สวยงามอยู่ใต้ต้นสารภี เมื่อรห้าได้เสด็จพระราชดำเนินมาเห็น ได้เคลื่อนย้ายมาเป็นพระประธาน ประจำพระอุโบสถวัดปรินายก และได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูป ในสมัยสุโขทัยที่มีความงดงามเป็นอันดับแปดของประเทศ บัวหัวเสาเป็นลักษณะแบบไทย หลังคาเป็นลักษณะแบบสามชั้นลด สีเหลืองกรอบเขียว ตกแต่งด้วยกระเบื้องหลังคา ประดับลำยองแบบนาคสะดุ้ง ประกอบด้วยช่อฟ้าใบระกาหางหงส์แบบไทย ภายในพื้นพระอุโบสถเป็นลักษณะหินอ่อนที่นำมาในสมัยรัชกาลที่หก ศาลาไม้ที่เห็นนี้เป็นศาลาการประเรียนที่ย้ายมาวัดนี้สมัยรัชกาลที่ห้า ด้านนอกของพระอุโบสถมีอนุสรณ์รูปปั้นของพระยาบดินทรเดชาสิงหเสนี มีรูปร่างเท่ากับองค์จริงของพระยาบดินทรเดชาสิงหเสนี เพื่อให้ระลึกถึงขุนพลแก้วในสมัยรัชกาลที่สาม ผู้ซึ่งสถาปนาและสร้างวัดปรินายกเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะมีการปรับปรุงและสร้างวัดมาขึ้นมาใหม่ในสมัยรัชกาลที่ห้า เนื่องจากมีการตัดถนนผ่าน ทำให้พื้นที่ของวัดเล็กลงและสร้างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่วัด เมื่อเดินออกไปนอกถนนจะเห็นกระทรวงทบวงกรมต่างๆอีกมากมาย เช่น กระทรวงคมนาคม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงต่างประเทศ สนามมวยราชดำเนิน วัดโสมนัส วัดมงกุฎกษัตริย์ วัดเบญจมบพิตร พระบรมรูปทรงม้าในปัจจุบัน อยากให้กดไลค์หรือแชร์ ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์กับเยาวชนรุ่นหลัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ